あなたの背中に滲んで黒い今夜。
แฟนคลับ Official
โอเคครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะฮะตอนนี้อยู่กับพี่นะครับผมพี่เวต้านั่นเองซึ่งตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Minecraft ใน CycleCraft ซีซั่นหนึ่งนะครับผม ซึ่งในวันนี้พี่จะทำการตกแต่งด้านล่างนิดหน่อยเนาะซึ่งอ่ะตอนนี้พี่อยู่ในบ้านพี่เนาะก็คือบ้านพี่ก็สร้างอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วใส่ย้ายของอะไรมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็ เอ่อด้านนอกมีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยก็คือพี่จับม้ามาตัวหนึ่งเนาะชื่อพี่ตั้งชื่อมันว่าก๊อตนะเพราะว่ามันเร็วเร็วมากเลยในเซิร์ฟนี้คือไอตัวเนี้ยมันโคตรเร็วอะแบบพี่ลองเอาไปแข่งกับคนอื่นแล้วนะคือแบบโคตรเร็วอะโอเคเดี๋ยวเก็บไข่ไว้แล้วก็ด้านหลังนี้พี่ได้เอ่อเคลียร์พื้นที่ให้มันว่างเรียบร้อยแล้วทุกคนก็เดี๋ยวมี replay ให้ดูนิดหน่อยเนาะก็โอเคไปดูกันเลยทุกคน โอเคก็ตามนั้นเลยทุกคนก็คือเอ่อพี่ใช้เวลานอกรอบอะมานั่นเองเนาะก็คืออาจจะไม่ค่อยได้อ่านให้ดูสักเท่าไหร่นะเพราะว่าส่วนใหญ่จะติดเล่นนอกรอบกันซะเยอะเนาะโอเคส่วนทางนี้จะเป็นชั้นใต้ดินด้านล่างพี่ตั้งใจว่าจะทำเป็นที่เก็บของ ก็คือพี่ได้เซตอะไรไปเรียบร้อยแล้วก็ตรงเนี้ยพี่จะทำเหมือนกับว่าเป็นที่ฝั่งเนี้ยพี่จะเอาไว้พวก enchant ของฝั่งนี้จะเอาไว้แบบเตาเผาอะไรเงี้ยแล้วก็ตรงนี้ก็น่าจะปิดไว้ถ้าไม่มีชั้นสองนะก็อันนี้ไก่ที่บ้านเลี้ยงไว้ โอเคมาทุกคนเดี๋ยวพี่ขอทำทางข้างๆดีกว่าเนาะเดี๋ยวส่วนพื้นเนี่ยพื้นพี่จะเปลี่ยนเป็น cobblestone ก็แบบ ก็ค่อยในเดี๋ยวพี่ค่อยทำนอกรอบดีกว่าเนาะแบบเปลี่ยนพื้นเป็น cobblestone เนี่ยเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไม่ใช่อะไรโอเคมาเดี๋ยวพี่จะทำการ เอ่อใส่ด้านข้างตรงนี้เลยแล้วกันน้องซึ่งเดี๋ยวพี่จะทำเป็นประมาณเนี้ยแบบ สลับสลับกันไปอ่ะเหมือนทุกทีอ่ะเพราะว่าพี่ชอบสไตล์แบบเนี้ยมันแบบมันดูดีอ่ะมันดูดีอ่ะแล้วก็ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็ชึบชึบชึบแล้วก็ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เนี่ยเนี่ยเนี่ยสลับกันประมาณนี้ทุกคนใครที่อยากลองสร้างก็สร้างได้ทุกคนมันสไตล์แบบนี้มันพี่ชอบสไตล์แบบนี้นะมันดูดีอ่ะแป๊บนะแต่ว่ามันจะใช้ไม้เส้นเปลืองไปหน่อย ชึบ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  แป๊บนึงนะเปลี่ยนตรงนี้ปุ๊บชึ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 บ ชึบชึบชึบ ชึบโอเคแล้วก็ชึบชึบปึ๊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 บ แป๊บนึงนะทุกคน เอ่อ ปึ๊บ โอเค ประมาณนี้ เออ แล้วก็มีอัปเดตนิดหน่อยนะ ก็คือตอนนี้ อืม พี่มีของ enchant อยู่นะทุกคน ก็คือแต่ว่าพี่จะยังไม่ใช้ก่อน เพราะว่าพี่ยังไม่มี mending เนาะ ซึ่ง mending พี่ได้ไปหาซื้อกับ เอ่อ หมู่บ้านอื่นเรียบร้อยแล้ว ก็คือเขาทำฟาร์มกัน แล้วพี่ก็เลยไปอาศัยแบบไปขอซื้อพวกเขาอะไรเงี้ย คือแบบขี้เกียจทำเองอ่ะ คือแถวบ้านพี่มันจะ คือแถวบ้านพี่มันไม่เหมาะกับทำฟาร์ม เอ็น พี ซี ไง เพราะว่าพี่จะเน้นสวยงามซะมากกว่าในเซิร์ฟนี้เนาะ โอเค ขั้นตอนต่อไปพี่จะทำประมาณว่า เอ่อ ขุด ประมาณเนี้ย ปุ๊บ อ่ะ ตรงนี้เป็นหินหรือเปล่าวะ อ่า ตรงนี้เป็นไอเนี้ย เป็นพื้นอ่ะ อันนี้ อันนี้ไม่เอา พี่จะทำเนี่ย พี่จะขุดตรงเนี้ย แล้วก็ใส่ไฟเข้าไปนั่นเองเนาะ โอเค เดี๋ยวขุดตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ประมาณนี้ แล้วก็ใส่ไปอย่างนี้ ปึ๊บ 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 โอเค แล้วตรงเนี้ยจะแปะเป็น เอ่อ โคมไฟนั่นเองเนาะ หรือว่าเป็น lantern อ่ะ เป็น lantern เดี๋ยวไป craft อีกทีหนึ่ง โอเค ประมาณนี้ ปึ๊บ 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 อ่ะ ไปเก็บของก่อน โอเค ชึบ ตรงนี้ไม่มี โอเค เดี๋ยวพี่ขอไปเอาเหล็กก่อนเนาะ ก็คือมันต้องใช้เหล็กนะครับทุกคน เดี๋ยวเก็บไข่ก่อน ส่วนแร่อะไรพวกนี้พี่จะเก็บไว้ด้านบนนั่นเองเนาะ เนี่ย เอ่อ แร่พี่จะเก็บไว้ตรงนี้ เนี่ย พี่มีของ enchant เนี่ย mending คือพี่ไปซื้อมาแล้วเนาะ ไปซื้อสามหมู่บ้านเนาะ จากของพี่เฟรมแคนดี้ แล้วก็จาก เอ่อ จอมโจรขอบตาดำนั่นเองเนาะ ซึ่ง shovel พี่อะตอนนี้มันเป็น Efficiency V กับ Silk Touch คือพี่ตีบวกรวมกัน แล้วก็เป็น Efficiency V กับ Unbreaking ก็คือเป็น Pickaxe Diamond ซึ่งพี่อยากได้ Silk Touch มาเสริมหน่อย ก็คือ ก็คือตอนนี้พี่เก็บไว้ก่อน คือยังไม่อยากใช้เท่าไหร่ มา อันหนึ่ง ไม่นะเซตบอสออกไปแล้ว เอ่อ ตอนที่พี่อัดตอนนี้คือมันดึกแล้วนะ ทุกคนก็ไม่ ไม่แปลกใจว่าทำไมพี่ยังเหลืออยู่ในเซิร์ฟคนเดียว พี่มาอัดตอนดึกๆไง อัดตอนดึกๆมันเซิร์ฟมันเสถียร น่าจะเสถียรกว่าตอนคนอยู่เยอะๆอะไรเงี้ย โอเคมา แต่เสียงอาจจะไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะทุกคน เพราะว่าพี่ต้องเกรงใจคนที่บ้านด้วย มัน มันดังอะเนาะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวลืม ลืมกระจก กระจกพี่จะใช้กระจกด้วย อ่า กระจกอยู่กล่อง เอ้า กระจกเอาไปไหนแล้ว อ๋อ นี่ไง นี่ไง ปุ๊บ โอเค ใส่ผิด ใส่ผิดกล่อง โอเค ก็ปุ๊บไปอย่างนี้ อ่า นี่จะได้แบบมีแสงสว่าง ส่วนตรงนี้ก็เอาออก เอาตรงนี้เอาออก โอเค แต่ว่ามันจะมืดไปใช่ไหมทุกคน หรือว่าเราเอามาแปะไว้ตรงนี้สักอันนึงดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอลองดูก่อน ขอลองดูก่อน ไปนะนะ เอาเหล็กก่อน เอาเหล็กก่อน เอิ่ม เอาก็มีอยู่นี่ นี่ไง โอเค แล้วก็เก็บเศษนี้ไป ชึบ โอเค แล้วก็เอามา ไป ลองดู แปะแค่เดียวพอทุกคน มันจะได้ เขาเรียกอะไร จะได้ประหยัดด้วย อ๋อ แปะไม่ได้ อ๋อ มันเป็นสแลบ มันเป็นสแลบนี่เอง มันแปะไม่ได้ งั้นเอาไงดีวะ ถ้าฝั่งนี้อะ ถ้าพี่ใส่ไว้ฝั่งนี้ ไปนึงนะ พี่ขอดูอย่างนี้ก่อน เอ่อ หนึ่งบล็อกใช่ไหม อ่ะ ถ้าตรงเนี้ย โอ้โห ไม่ได้อีกอะ มันไม่ได้อะทุกคน เนี่ยมัน มันติดด้านบนอะ อืม หรือว่า ช่างมัน ช่างมัน โอเค เอาไว้ประมาณนี้ก็ได้ เอ๊ะ ถ้า หรือ แล้วถ้าเราเอาไว้ด้านล่างอ่ะ มันจะเป็นยังไงอ่ะ เออ ไม่ได้ โอเค ขุดมา ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค งั้นเราจะเอาไว้ยังไงดีอ่ะทุกคน พี่คิดไม่ออกว่ะ หรือว่า เดี๋ยวลองดูก่อนนะ แป๊บนึงนะ อ่ะ นี่ไง เอ่อ ขุดตรงนี้ออก ชึบ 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 แล้วก็ เออ สว่างอยู่นะ เดี๋ยว เดี๋ยวพี่ขอเช็คแสงก่อน เอ่อ ศูนย์สกาย ศูนย์ สิบสี่ อืม น่าจะได้อยู่นะ มัน มันไม่น่าเกิดหรอก โอเค ประมาณนี้ แล้วถ้าเราใส่ไว้ตรงเนี้ย ไปนะทุกคน พี่ขอเช็คดูก่อน เฮ้ย เฮ้ย ได้ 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 ตรงนี้ได้ ตรงนี้ได้อยู่ ตรงนี้ได้อยู่ โอเค โอเค แป๊บนึงนะ พี่ขอมั่วๆกับตรงนี้อยู่ แป๊บนึง โอเค เอาตรงนี้ไว้สักจุดหนึ่ง แล้วก็ตรงนี้อีกจุดหนึ่งแล้วกัน ฮึบ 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 โอเค แล้วเดี๋ยวพี่ค่อยเอามา เอ้ย ใส่เลยดีกว่า ไม่ต้องค่อยดีกว่า เออ เช้าแล้วเหรอ โอเค เดี๋ยวเดินขึ้นเดินลงโคตรเหนื่อยอะ แป๊บนึง แบบไม่เตรียมของให้ดีก่อนสร้างอะ มันก็อย่างนี้แหละ มา คือพี่รีบมาอัดไง เพราะว่าพี่ <laughs> อยาก พี่จะไปนอนละ ง่วง เลยรีบ รีบมาอัดดีกว่า เพราะว่าพี่จะได้ทำอะไรให้มันง่ายขึ้น เผื่อแบบเดี๋ยว เดี๋ยวมันดองไว้อีกอะ พี่ขี้เกียจดอง ดองโปรเจกต์ไว้อะ ไม่งั้นเดี๋ยวเซิร์ฟมันจะปิดก่อน เซิร์ฟนี้มันสองเดือนเองทุกคน เพราะว่าไม่มีตังค์จ่ายค่าเซิร์ฟอะ ใครที่อยากสนับสนุนหรือใครที่อยากให้ทำต่อก็สามารถสนับสนุนค่าเซิร์ฟมาได้นะทุกคนก็ donate มาได้นะ ด้าน description นะครับผม โอเค มา เราเริ่มกันเลยดีกว่า ก็คือเดี๋ยวพี่ขอฟึบมา แบบนี้ฟึบแล้วก็มา โอเค นี่นี่เป็นเทคนิค เทคนิคนิดหน่อย มาแล้วก็แบบวางสุ่มเลยวาง วางสุ่ม วางสุ่มไปเลยทุกคน ฟึบฟึบ สุ่มสุ่ม ปึ๊บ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  พี่จะเน้นใช้ เอ่อ plank เยอะหน่อยนะ เพราะว่าพี่จะได้ประหยัดไอ้ไม้อันนี้ด้วย แล้วก็มาวาง โอ้ย วางยากว่ะ แล้วก็ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ปึ๊บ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  โอเค เดี๋ยว fast forward ภาพแล้วกันเนาะทุกคน เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเนาะ โอเคทุกคนเรียบร้อยแล้วก็คือพี่วางกำแพงเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคนก็คือเดี๋ยวพื้นกับเพดานเดี๋ยวพี่จะมา ทำอีกทีนึงแล้วกันเนาะตอนนี้คือ มันพี่ทำในตรงนี้แบบมันเวลาคลิปมันน่าจะยาวไปอ่ะ คือคือตอนที่พี่อัดตอนนี้คือเวลาคลิปมันยาวไงทุกคนแต่ตอนที่ทุกคนดูมันจะดูสั้นๆไง โอเคต่อไปเดี๋ยวพี่ขออธิบายไว้ก่อนเลยก็แล้วกันเนาะว่าตรงเนี้ยเดี๋ยวพี่จะทำเป็น เอ่อแป๊บนึงเดี๋ยวพี่ขุดให้ดูก่อนดีกว่ามา ชึบ ตรงนี้ตรงนี้มา โอ้พัง โอเคเมื่อกี้ค้างนิดหน่อยโอเคก็คือเดี๋ยวตรงนี้พี่จะทำเป็นเสาขึ้นมาอีกตรงนี้ก็น่าจะเป็น เอ่อโดมแบบเป็นกระจกอ่ะเป็นกระจกนิดหน่อยหรือไม่ก็พี่อาจจะทำเป็นประตูประตูวงจรก็ได้ทุกคนเออเออทำทำประตูวงจรดีกว่าก็ เดี๋ยวนะพี่ขอพี่ขอดูก่อนถ้าทำเป็นประตูวงจรเออมันไม่ดีอ่ะมันไม่ดีมันมันทะลุกับตรงเนี้ย เออเป็นเป็นประตูปกติแล้วกันแต่มันจะเป็นกระจกรอบมาอย่างเงี้ยโอเคแล้วก็เดี๋ยวตรงนี้จะวางเป็นเสาแล้วก็เดี๋ยวจะข้างในอ่ะข้างในจะเป็นที่ enchant แล้วก็ตรงเนี้ยจะเป็น อ่า ที่เป็นเป็นเตาเผาเป็นเตาเผาขนาดใหญ่แล้วก็จะมีตรงนี้เป็นที่เก็บของอะไรเงี้ยโอเคมาทุกคนเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวพี่มาทำนอกรอบดีกว่าแล้วเดี๋ยวพี่จะพาไปดู เมืองกันดีกว่าเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราจะได้จบคลิปนี้กันนั่นเองเนาะโอเคมาเดี๋ยวพี่จะพาไปดู เอ่อความเปลี่ยนแปลงของเซิร์ฟเวอร์นี้ในเนาะเดี๋ยวพี่จะพาทัวร์เมืองที่อยู่ใกล้ๆเลยแล้วกันนะโอ้โหไข่ไก่โคตรเยอะเลยเก็บไป เออมาเร็วมาเนี่ยทุกคนม้าพี่โคตรไวอ่ะดูดินี่โคตรไวเลย โอเคมาส่วนคนที่อยู่ใกล้ๆพี่ตรงนี้จะเป็นบ้านของพี่น้ำชาแน่นอนนะตัวเนี้ยตรงนี้จะเป็นบ้านของพี่น้ำชาเพิ่งเอ่อพี่แกเพิ่งเข้าเซิร์ฟมาสองสามวันเนี้ย เพิ่งที่พี่อ่านคลิปตอนนี้คือพี่แกเพิ่งเข้ามาได้สองสามวันอ่ะเพราะว่าพี่แกลืม โอเคตรงนี้จะเป็นบ้านของสมาชิกใหม่ใน เอ่อ ทีมงานพี่นั่นเองนะก็คือจะเป็นบ้านของพี่ตีคือพี่ตีมาพร้อมกับพี่พีคิวเลอร์นั่นเองเนาะทุกคนเนาะก็คือเขารวมเป็นทีมงานของพี่ละก็คือตอนนี้รวมเป็นทีมงานพี่เลยเนาะ โอเคตรงนี้จะเป็นหมู่บ้านขนาดใหญ่จะเป็นหมู่บ้านของ เอ่อแก๊ง Free Fire แต่ก่อนหรือเป็นแก๊งทีมงานเก่าของพี่นั่นเองซึ่งจะมีพี่บอมพี่เบิ้ล พี่กัตอะไรเงี้ยแต่ว่าในอีกชื่อหนึ่งก็คือเอ่อ โจรขอบตาดำเนี่ยที่ได้ชื่อว่าโจรขอบตาดำไม่ใช่อะไรนะคือเขาว่าโจรเขาไปแบบเขาแอบไปจิกของบ้านคนอื่นแล้วก็ขอบตาดำคือเขาเล่นกันยันตีสี่อะทุกคนจริงคือเอ่อหมู่บ้านนี้คือเล่นกันแบบสุดยอดมากเล่นกันยันตีสี่อะทุกคน โอเคมาเดี๋ยวพี่จะพาไปดู spawn เนาะแล้วก็ไปดูสกอร์การตายที่หนึ่งด้วยเนาะโอเค มาสกอร์ก็อยู่ตรงเนี้ยทุกคนแบบอยู่ไม่ไกลจากบ้านพี่เนาะแต่ตอนเริ่มคลิปอะตอนเปิดซีรีส์อะมันจะอยู่ดูอยู่ไกลใช่ไหมแต่มันอยู่นิดเดียวเองทุกคน โอเคนี่ death count ปุ๊บ death count ตอนนี้คือของน้องฟิล์มเนาะเป็นอันดับหนึ่งก็คือแปดสิบ death count เลยนะคือตายเยอะมากซึ่งก็ทุกคนลองดูนะพี่ยังไม่ตายสักตัวเลยนะทุกคนก็ซีคือซีรีส์นี้พี่จะไม่จะพยายามไม่ตายแล้วกันเนาะก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับผมในการที่พี่จะไม่ยอมตายนั่นเองเนาะโอเคตรงนี้เป็น online time ก็คือคนที่เล่นเยอะก็คือพี่บอมเยอะสุดนะทุกคนรองลงมาก็คือพี่ตีแต่พี่ตีกับพี่พี่บอมเนี่ยรู้สึกน่าจะเป็นพี่บอมนะเยอะสุดส่วนพี่เล่นมาแบบแค่ประมาณแบบ คือไอเนี้ยมันมันจะไม่ไม่ชัดเจนนะทุกคนเวลาอันเนี้ยมันไม่ชัดเจนแต่มันมันก็พอนับได้แหละโอเคซึ่งตรงนี้ตรงนี้จะเป็นเอ่อจากโจรขอบตาดำอ๋อเป็นหินคือพี่มาเขียนไว้คือขอความร่วมมือทุกคนนะครับช่วยบริจาคหินเพื่อโครงการเดินทางที่สะดวกรวดเร็ว ขอน้ำแข็งด้วยนะครับเพื่อ ก็คือพี่จะทำทางใน Nether เองเนาะทุกคนก็พี่จะใช้หินในการสร้างนั่นเองเนาะโอเคเดี๋ยวเรากลับไปที่บ้านกันดีกว่า โอเคก็เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะไปอยู่จุดนึงเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปพาไปดูก่อนคือตอนนี้คือไม่มีใครอยู่ในเซิร์ฟไงพี่เลยเฟียวได้ มันจะมีอยู่ด้านหลังนี่ด้านหลังตรงเนี้ยมันจะมีอยู่หมู่บ้านหนึ่งทุกคนถ้าใครได้ดูคลิปของพี่พีคิวเลอร์นะก็คือจะเป็นบ้านของพีคิวพี่พีคิวเลอร์กับพี่ทีเคต้าคงนั่นเองเนาะซึ่งกรุงแบบเขาใช้ในนามกรุงทีเคนั่นเองนะทุกคนซึ่งกรุงทีเคเนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่าเจริญรุ่งเรืองมากเลยทุกคนดูดูจากทางเข้าก็แบบ สวยมาก คือพี่บอกเลยว่าสวยมากอ่ะเดี๋ยวพี่จะพาเข้าไปดูคือแบบแค่ทางเข้าแม่งก็แบบหรูแล้วอะทุกคนมาโอเคมานี่ทุกคนกรุงทีเคโคตรโคตรสวย เนี่ยเนี่ยเขาเริ่มมีตลาดกันแล้วทุกคนไหนไหนไหนขอดูหน่อยว่ามันมีอะไรบ้างอ๋อมีแบบ อ๋อโอ้ยเฮ้ยดีนะดีนะทุกคนถือว่าถือว่าดูดีเลยอะ โอ้โห เนี่ยนะแบบอ๋อบล็อกวูอ๋อขนแกะอ๋อพวกอ๋อพวกขายขนแกะอันนี้ขายขนแกะ แล้วก็แบบ อันนี้อะไรอีกอะ อ๋ออ๋อ อาชีพขายขนแกะแล้วก็นี่ตรงนี้จะเป็นบ้านเขาตรงนี้เป็นฟาร์มอ๋ออนาคตพี่เดี๋ยวพี่สร้างเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่สร้างแน่บอกเลยเดี๋ยวดูสิ โอ้เฮ้ยเยอะอยู่นะเยอะอยู่นะ เฮ้ยเฮ้ย โอ้โอ้โอ้ my god โอ้ my god เฮ้ยเขาขายก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ขายของแบบโคตรเยอะทุกคนโอเคไปเรากลับบ้านกันดีกว่าเอ้ยเราปิดคลิปกันที่นี่เลยดีกว่านะทุกคนเรามาเยือนบ้านเขาเราปิดคลิปบ้านเขาเลยแล้วกันโอเคผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับทุกคนใครที่ชอบ ไซเคิลคราฟทีมหรือว่าเล่นเซิร์ฟเวอร์ของ ไซเคิลคราฟทีมก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับทุกคนใครอยากอยากให้มีซีซั่นสองก็คอมเมนต์มาได้นะครับทุกคนซีซั่นสองอาจจะเปิดรับคนเพิ่มนั่นเองเนาะโอเคครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบายครับบ๊ายบาย